สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพนะคะ ผู้สอนนะคะ นางสาวนรัตน์เพชรปานกันค่ะ ตำแหน่งครูพิเศษสอนนะคะ ซึ่งวิชานี้นะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์เราได้ยกนำหนึ่งกิจกรรมมาบูรณาการนะคะเนาะเราจัดทำในเรื่องของการทำจุลินทรีย์ขยายนะคะ เมื่อตอนที่เราไปพบศูนย์นะคะ เราได้สอนการขยายจุลินทรีย์ไปแล้วนะคะ โดยใช้สูตร อี เอ็ม สองช้อนโต๊ะนะคะ กากน้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำประน้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ เนาะ เราผสมให้เข้ากันแล้วก็เขย่า ควรแนะนำ ข้อแนะนำนะคะ ควรนำขวดพลาสติกที่มีฝาเกลียวนะคะ เขย่าให้เข้าให้เข้ากันละลายนะคะ ก็คือ อย่างเช่นเราทำตอนเย็นเนี่ยค่ะ เขย่าไว้ก่อนเลย ถ้าตอนเช้าเราลุกก็มาเปิด เปิดฝา เปิดฝาขวดเพื่อให้แก๊สข้างในค่ะ ออกมาข้างนอก ถ้า ถ้าเราไม่เขย่าทุกวัน ไม่เปิดฝาออกทุกวันเนี่ย พลาสติกก็จะพองตัวนะคะ นะคะ หมักประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ วิธีไปใช้คือสามารถ เอ่อ ก็คือนำประมาณสักหนึ่งฝา หนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้วต่อน้ำกะละมัง สิบ ลิตรนะคะ ผสมใช้ล้างห้องน้ำได้ค่ะ ดับกลิ่นได้นะคะ บำบัดน้ำเสียได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้กับน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ การทำจุลินทรีย์ขยายนะคะ ก็คือสามารถขยายได้ ห้าสิบ เท่า เดี๋ยวครูจะกล่าวว่าขยาย ห้าสิบ เท่าเป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นกรณี มีน้ำหนึ่งลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ มีน้ำหนึ่งลิตรนะคะ สูตรของเราคือใช้ปู่ทวดใช่ไหมคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ คำถามก็คือในหนึ่งแกลลอนนะคะ มีหนึ่งลิตรนะคะ ในหนึ่งลิตรมีกี่มิลลิลิตรคะ หนึ่งพันมิลลิลิตรนะคะ มิลลิลิตร ทีนี้เราเนี่ยค่ะ ตัวเราเนี่ย มีช้อนแกงเนี่ย หนึ่งช้อนเนี่ย ช้อนแกงหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย มี มีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือ สิบ ซีซี นะคะ คราวนี้ถ้าคุณเนี่ยมีถ้านักเรียนนะคะ มีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตักน้ำในในหนึ่งลิตรเนี่ย ในหนึ่งพันมิลลิลิตรนะคะ ตีประมาณเท่าไหร่คะ เราต้องตักกี่กี่ครั้งคะ หนึ่งช้อนนะคะ เราตักไปเนาะ ตักทีได้สิบมิลลิลิตร สิบมิลลิลิตร สิบมิลลิลิตร เราต้องตักกี่ครั้งคะ ถึงน้ำจะหมดในในหนึ่งลิตร ก็คืออะไรคะ สิบหารหนึ่งพัน สิบหารหนึ่งพันนะคะ สิบหารหนึ่งพันนะคะ สิบหารหนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ก็จะได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครั้ง คราวนี้สูตรเราเนี่ยค่ะ เราใส่ เราใช้แค่สองช้อนโต๊ะ อ่า ลองเทียบนะ ใส่แค่สองช้อนโต๊ะก็คือ ใช้แค่ยี่สิบมิลลิลิตร คราวนี้เราก็ตักทีสองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ คราวนี้ตักได้ คิดยังไงคะ ตักคิดยังไง อันนี้ก็คิดตั้งเลย หนึ่งพัน หารด้วยยี่สิบนะคะ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ออก สองหนึ่งสอง ห้าสองสิบ เป็นไงคะ ห้าสิบครั้ง นี่ค่ะ คือที่มาของการขยายห้าสิบครั้ง เอ้ย ห้าสิบเท่า อืม เราตักเนี่ย ห้า ห้าสิบครั้งใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือที่ ที่มาของห้าสิบเนาะ คราวนี้เราใช้ขยายเป็นปู่ทวดเนี่ย ใช้หมัก เจ็ดถึงสิบ วัน เราจะได้น้ำห้าสิบลิตร เอ้ย ขยาย อี เอ็ม เนี่ย เราได้ห้าสิบลิตรนะคะ เราได้รุ่น รุ่นปู่ที่ห้าสิบลิตรแล้ว ต่อมาเอารุ่นปู่มาแค่สองช้อนโต๊ะ ขยายปู่ไป เป็นไงคะ ตอนนี้เท่าตัว ห้าสิบคูณห้าสิบ เป็น สองพันห้า สองพันห้าร้อย ลิตรนะคะ ก็จะได้รุ่นพ่อ พอได้รุ่นพ่อเสร็จปุ๊บ หยิบมาสองช้อนโต๊ะ กากน้ำตาลเท่าเดิม น้ำสะอาดเท่าเดิมนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ห้าสิบคูณห้าสิบ ห้าสิบ ก็ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ลิตร ก็จะเป็นรุ่นลูก ถามว่าทำไมไม่ทำรุ่นหลาน หลานเหลน เพราะว่าประสิทธิภาพของรุ่นลูกนั้น ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ เนาะ สังเกตไหมคะ ยิ่งเราขยายเนี่ยค่ะ ขยายไปเรื่อยๆเนี่ย ปริมาณที่ อี เอ็ม เราอ่ะก็จะมากขึ้น อย่างเช่น เอฟ หนึ่ง คือรุ่นปู่นะคะ เอฟ สอง คือรุ่นพ่อ เอฟ สาม คือรุ่นลูก คราวนี้ขยาย วันนี้เมื่อกี้เราขยายใช่ไหมคะ ตอนแรกเรามีห้าสิบ เราขยายรุ่นพ่อเป็นไงคะ ขยายรุ่นพ่อ ขยายรุ่นพ่อมา เอฟ สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ห้าสิบถูกไหมคะ เอฟ สาม ก็ห้าสิบ คราวนี้ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเราได้ห้าสิบ ห้าสิบลิตรใช่ไหมคะ รุ่น รุ่นพ่อเนี่ยก็เป็นห้าสิบคูณห้าสิบ มองออกไหม ต่อมารุ่นลูก ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ คราวนี้ถ้าเกิดว่ารุ่นลูกมันหมดเนี่ย ก็สามารถจั่วของ รุ่น รุ่นพ่อขยายเพิ่มมาได้นะคะ อันนี้ในอัตราน้ำ หนึ่งลิตรนะคะ สูตรเนาะ ต่อมาการคำนวณค่าใช้จ่ายในการขยาย อี เอ็ม นะคะ ของเราเนี่ยเรายึดหลักว่าเราซื้อมาราคาเท่าไหร่ อี เอ็ม ซื้อมาหนึ่งลิตรในราคาหนึ่งร้อยบาท กากน้ำตาลซื้อมาในราคาสิบบาท น้ำสะอาดซื้อมาในราคาสิบบาทนะคะ เนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะมีสิบซีซีหรือสิบมิลลิลิตรนะคะ หนึ่งลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน ซีซีหรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากมีราคาปลีกราคาส่งนะคะ ต่อมาค่ะ สูตรเนี่ย สูตรเนี่ยคือจะ ตีเลยค่ะว่า อี เอ็ม สองช้อนโต๊ะกับน้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณนะคะ คือเราจะลองคำนวณว่าในน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ในหนึ่งลิตรเนี่ยเราคำนวณเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะคะ เนาะ อ่ะ เราคำนวณค่ะ ก็คือทำไงคะ เอา เอาราคาที่เราซื้อมานะคะ อย่าง ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยค่ะ ค่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ มาจากนะคะ หนึ่งร้อย ค่ะ หารด้วย ราคา อี เอ็ม นะคะ หนึ่งร้อย บาท หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ นะคะ เราก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ส่วน กากน้ำตาลนะคะ เราซื้อมาเท่าไหร่คะ สิบ บาท นะคะ สิบ บาท แต่เหมือนลิตรหนึ่งอะ ลิตรหนึ่งมี หนึ่งพัน มิลลิลิตรใช่ไหมคะ เราก็ สิบ บาทนะคะ หารด้วย หนึ่งพัน เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อมาจากสูตรเนี่ย เราใช้ในปริมาณเท่าไหร่คะ สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะก็คือนำแถวที่ เดี๋ยวครูคิดให้นะคะ แถวสีชมพูเนี่ยค่ะ กับแถวนี้นะคะ ครูตั้งว่าเป็นแถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะคะ มาคูณกัน เราจะได้แถวนี้ค่ะ แถวที่หน่วยที่เราใช้ อย่างเช่นที่มาเนี่ยของ ศูนย์จุดสอง ก็คือนำ สอง ไปคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ต่อมาการคิดกากน้ำตาลนะคะ ก็คือเอา สอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ แถวน้ำสะอาดนะคะ เอา หนึ่ง ไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ นำค่าทั้งสามค่านะคะ มาบวกกัน ก็จะได้ ศูนย์จุดสองสาม อันนี้รู้ค่าใช้จ่ายแล้ว ต่อ ต่อน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยที่เราขยายเนี่ย ค่าใช้จ่าย ศูนย์จุดยี่สิบสาม สตางค์เนาะ เราสามารถขยายทำแบบนี้ได้อีก ห้าสิบ ลิตรนะคะ หรือ ห้าหมื่น มิลลิลิตรนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็เอาจริงๆค่าที่มันตายตัวค่ะ ก็จะเป็นค่าแค่กากน้ำตาลกับน้ำสะอาดทุกแถวเลยเนาะ มันจะตายตัวมีค่าเหมือนกันหมด เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ค่าที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงคือจะมีค่าของ อี เอ็ม นะคะ ซึ่งครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเราขยาย ห้าสิบ เท่าเราได้ ห้าสิบ ลิตร ถูกไหม แล้วก็เอา ห้าสิบ ลิตรเนี่ยมา มาขยายต่อนะคะ สองช้อนโต๊ะเนาะ ส่วนตรงนี้หาจากเราก็นำ หนึ่ง หนึ่งร้อย เราซื้อมา หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ หารด้วย ห้า ห้าหมื่น มิลลิลิตร เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือค่าที่มันเปลี่ยนแปลงเนาะ ส่วนอย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ก็มาจากของราคา หนึ่งร้อย อี เอ็ม อี เอ็ม หนึ่งร้อย บาทนะคะ หารด้วย สองล้านห้า มิลลิลิตร นะคะ ส่วน ศูนย์จุดศูนย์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 แปด เนี่ย มาจาก หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านมิลลิลิตร อืม หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ลิตรนะคะ เวลาเราหารกันหน่วยก็ต้องเหมือนกันนะคะ เนาะ คราวนี้เราจะได้ค่า อี เอ็ม มาละ อี เอ็ม ที่เราใช้แต่ละครั้งนะคะ คราวนี้เราก็จะทราบแล้วว่า อันนี้เราก็จะทราบแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยในการขยายในแต่ละครั้งเนี่ย ได้ลิตรละเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ขยายไปเรื่อยๆเนี่ยเรายิ่งได้เยอะ เห็นไหมคะ ตอนสุดท้ายเนี่ยรุ่นลูกเราขยายได้ถึง เป็นไงคะ หกล้าน หกล้านสองแสนห้าหมื่นลิตรเลยทีเดียวเนาะ เยอะไหม เยอะเนาะ ต่อมาอันนี้คือเป็นใบงานนะคะ ที่เป็นงานกลุ่มนะคะ ที่ครูโบได้มอบหมายไว้ นะคะ ก็คือหา หาอะไรคะ หาให้นักเรียนคำนวณและหาคำตอบลงไปในหมายเลขต่างๆนะคะ อย่างเช่น สังเกตไหมคะ อย่างเช่นหมายเลขที่เป็น เอ่อ กากน้ำตาล เห็นไหมคะ กากน้ำตาลนะคะ เห็นไหม กากน้ำตาลเนี่ย เห็นไหมคะว่ามีเลขอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหม ไม่มี เพราะแสดงว่าเราอะสามารถรู้แล้วว่าช่องหมายเลขสาม หมายเลขสาม หมายเลขแปด ตอบเท่ากับเท่าไหร่ สังเกตไหมคะ เห็นไหม อ่า ต่อมาค่ะ หมายเลข หมายเลข เอ่อ ขออนุญาตใช้อีกสีหนึ่งนะคะ หมายเลขน้ำสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ น้ำสะอาดราคาเท่ากันทุกครั้งค่ะ เพราะเราตั้งมาแล้วโจทย์เนี่ยกำหนดมาให้ว่า น้ำสะอาด สิบ หนึ่งลิตรสิบบาทนะคะ กากน้ำตาล เก้าจุดห้า บาทนะคะ อี เอ็ม หนึ่งลิตร เก้าสิบ บาท เห็นไหมคะ ตอนนี้เราสามารถรู้คำตอบแล้วว่า ช่องหมายเลขหก หมายเลขเก้า เท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้ติดหมายเลขอะไรคะตอนนี้ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบ นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูโบสอนอีกทีหนึ่งค่ะ วิธีทำนะคะก็คือ ครูบอกแล้วว่าอัตราส่วนที่เราใช้เนี่ย กับต่อหน่วยเนี่ยครูโบให้มาแล้ว เราก็ตั้งกำหนดตัวมาเลยค่ะว่า ตัวนี้คือ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ อ่ะ เป็นสีชมพูเนาะ อัตราส่วนเราใช้สองช้อนโต๊ะ เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ส่วนราคาต่อหน่วยที่เราคิดที่ครูคิดมาให้เนี่ย สมการที่สอง ส่วนราคาต่อหน่วยที่ใช้นะคะ ให้เป็นหนึ่ง คูณสองนะคะ ก็จะเป็น อะไรคะ สองคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ได้อะไร อ่ะ ใส่มาค่ะ นะคะ ต่อมา หมายเลขสอง หมายเลขสองคืออะไรคะ ครูแจ้งว่าผลรวม ผลรวมหมายความว่านำสามค่าทั้งหมดนี้นะคะ มาบวกกัน มาบวกกัน แล้วก็จะได้ก้อนสอง อ่า ตอนนี้ก้อนสี่ทำไงคะ เหมือนกันเลย ได้ค่าสามบรรทัดนี้มาแล้ว มาบวกกันค่ะ เราก็จะได้ก้อนสี่นะคะ ต่อมา หมายเลขห้าทำยังไง ครูบอกแล้วนะคะ อัตราส่วนให้ตีเป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ราคาต่อลิตรให้เป็นสมการที่สอง นำนำทั้งสองสมการเนี่ยมาคูณกัน เราก็จะได้ นะ ราคาต่อหน่วยที่ใช้ก็คือนำสอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ได้เท่ากับหมายเลขห้านะคะ ต่อมา นำหมายเลขห้า แล้วค่าตรงกลางค่ะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวกกับหมายเลขหกนะคะ บวกกันนะคะ ก็จะได้หมายเลขเจ็ดนะ ต่อมาค่ะ ในการขยายลูกเนาะ คราวนี้เราได้ค่าทั้งสามค่ามาแล้ว มาบวกกัน อ่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลย จะได้หมายเลขสิบ อ่า ต่อมาค่ะ ในการคำนวณปริมาณน้ำฝนในพื้นที่นะคะ อย่างเช่น ค่าสถิตินะคะ ค่าปริมาณน้ำฝนทางสถิตินะคะ เขาจะมีแจ้งมาว่า ในปีนี้เนี่ย ในจังหวัดเลยเนี่ย มีน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตรต่อปีนะคะ ทำให้เป็นเมตรต่อปีทำไงคะ หารด้วย หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ นะคะ ก็จะได้มา แล้วคิดปริมาณน้ำฝนต่อพื้นที่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่มี หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรใช่ไหมคะ ก็นำสองค่าเนี่ยมาคูณกัน ก็ได้ สองพัน สี่สิบสี่จุดแปด ลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่ในนาเนี่ยมันมี ในไร่นาป่าสวน ขุนเนี่ยเขามีอยู่พื้นที่อยู่แปดไร่ คิดยังไงคะ ก็นำค่าเนี่ยลูกบาศก์เมตรเนี่ยมาคูณกับแปดนะคะ มาคูณกับแปด เราก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้าแปด นะคะ ตีประมาณค่ะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อปี แล้วก็ต่อไร่แปด แปดไร่นะคะ ก็จะได้สรุปได้ว่าในพื้นที่แปดไร่อะ ถ้าต้องการเก็บน้ำฝนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเก็บปริมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตร อ่า เป็นไงคะ เนาะ ต่อมาค่ะ การคำนวณปริมาณหนองน้ำนะคะ สูตรก็คือความกว้างคูณความยาวคูณความลึกที่เป็นหน่วยเป็นเมตรนะคะ อย่างเช่น นะคะ ในบ่อค่ะ ในบ่อหนองน้ำเนี่ยมีหนึ่งไร่นะคะ ความลึกสี่เมตรนะคะ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรคูณกับสี่ ที่ลึกสี่เมตรค่ะ จะได้ หนึ่งพันหกร้อย สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ที่เราขุดบ่อเนี่ย มี มีพื้นที่ขอบๆแบบนี้ค่ะ เนาะ ก็หักตีหักไปเลยค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หักจาก หกพันสี่ร้อย ก็จะเป็น สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ไม่ยาก ต่อมาค่ะ ในใบงานที่ครูมอบหมายไว้ให้นะคะ ครูจะให้ข้อมูลมาอย่างเช่น ปริมาณน้ำฝนเท่านี้ หารด้วยเท่านี้ หารด้วย หนึ่งพัน จะได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าเก้า เมตรต่อปีนะคะ ก็คือวิธีทำก็คือ ครูกำหนดมาให้แล้ว ค่าเท่านี้คูณกับ หนึ่งพันหกร้อย ก็จะได้ค่า A ออกมา พอได้ค่า A ปุ๊บ นำค่า A ลงมาข้างล่างค่ะ คูณกับ สาม ไร่ ก็คือคูณด้วย สาม นะคะ ก็จะได้ค่า B ค่า B ออกมา คราวนี้ก็ตอบ B แค่นั้นเอง ต่อมาค่ะ อย่างตัวอย่างที่สองเนี่ย ครูใส่โจทย์ผิดนะคะ ให้แก้ไขนะคะ เป็น เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ห้าห้าสาม นะคะ คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้จะเป็นค่า A ค่า A นะคะ คูณด้วย สาม แล้วก็จะได้เป็นค่า B ค่า B ค่า B ขึ้นมาเนาะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นงานกลุ่มเหมือนกันนะคะ ครูกำหนดมาให้ในหนึ่งไร่ลึกสองเมตรเนี่ย ก็คือนำ หนึ่งพันหกร้อย คูณด้วยสองเมตร ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย คูณด้วยสอง ก็จะได้คำตอบเป็น A มา พอคำตอบเป็น A ครูบอกว่าหาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ A ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็ตั้งค่ะ อย่างเช่น หาก้อนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ A ลบกับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็จะได้ค่า B ออกมา อ่า เป็นไงคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่สองเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมคะ ครูบอกว่าหนึ่งไร่ลึก ในขนาดหนองน้ำหนึ่งไร่ลึกห้าเมตร เหมือนกันค่ะ ได้ก้อน A มา ครูคิดมาแล้วว่าหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเท่ากับ สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ ก็คือนำ A ลบกับ สามพันสองร้อย ก็จะได้ค่า B ออกมา ประมาณนี้ ต่อมา หนึ่ง ครูบอกว่าหนึ่งไร่ลึกเจ็ดเมตร ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย คูณเจ็ด ก็จะได้ค่า A ออกมา หัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูก็ ครูก็จะได้ ครูใส่มาให้แล้วนะคะ ก็เป็น สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ก็คือ A ลบกับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ได้ค่า B ออกมา อ่า เป็นไงบ้างคะ ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำนะคะ คือไม่ยากเลย ดูจากตัวอย่างได้ค่ะ เนาะ โอเคค่ะ